เม็ดเลือดขาว 2,100 ต่ำอย่างนี้มาตลอดอย่างดีก็ 2,800 10 ปีแล้ว ไปตรวจเลือดเมื่อไหร่ก็ต่ำเมื่อนั้น ถามว่ามีอะไรไหม <laughs> ไปตรวจทางโลหิตวิทยามาแล้วด้วยนั่น ผมไม่แน่ใจเจาะไขกระดูกไปแล้วเปล่าผมไม่ได้บอกไว้นะ ถามว่ามีอะไรไหมตอบว่า10 ปีที่ผ่านมาถ้าท่านไม่ป่วยคำตอบก็คือไม่มีอะไร <laughs> อ้าวแล้วทำไม ส่งแลบมาทีไรก็ขึ้นตัว L เม็ดเลือดขาวต่ำทุกทีแล้วแพทย์ก็ พูดโน่นพูดนี่ให้ไม่สบายใจทุกทีทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าวงการแพทย์ไปตั้งค่าต่ำสุดของเม็ดเลือดขาวไว้ที่ 4,000 ถ้าต่ำกว่านี้ถือว่า เป็นกรณีเม็ดเลือดขาวต่ำซึ่งเป็นกรณีผิดปกติอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร ภาษานักกฎหมายเขาเรียกว่า ข้อกฎหมาย <laughs> ข้อกฎหมาย ชีวิตของนักกฎหมายมันมี3อย่างนะผมไม่ได้เป็นนักกฎหมายหรอกแต่มีเพื่อนเป็นทนายความเป็นตุลาการเยอะ <laughs> หนึ่งก็คือ ข้อกฎหมายกฎหมายว่าอย่างนู้นกฎหมายว่าอย่างนี้อันนี้สองคือข้อพิจารณาข้อพิจารณา คือ ความคิดวินิจฉัยของตุลาการสามก็คือข้อเท็จจริง ไม่เหมือนกันนะท่านแยกให้ออกนะ ข้อกฎหมายข้อพิจารณาข้อเท็จจริง เม็ดเลือดขาวต่ำกว่า 4,000 ผิดปกติ นี่เป็นข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริงก็คือคุณ เม็ดเลือดขาว 2,001 เป็นอย่างนี้มา8 ปีแล้วไม่เห็นเป็นอะไรนี่คือข้อเท็จจริง <laughs> อ้าวแล้วทำไงอ่ะ <laughs> คือนี่ผมเล่า ในภาพใหญ่ให้ฟังนะ ผมเล่าในภาพใหญ่ให้ฟัง มันมีงานวิจัยชิ้นใหญ่2 ชิ้น ใหญ่มากโอ้โหถ้านับคน2งานวิจัยนี้ก็เป็นล้านเป็นล้านหลายแสนคนผมจำหลักตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่า เกิน 6-7 แสนขึ้นไป ตีซะว่าน้องๆล้านนะ คนตามดูประมาณ 5-8 ปี งานวิจัย2งานวิจัยในงานหนึ่งทำที่ประเทศอังกฤษ ชื่องานวิจัย Caliber Caliber ที่แปลว่ามอกหรือขนาดเนี่ยนะฮะอีกงานวิจัยหนึ่งทำที่นิวซีแลนด์ ชื่อว่างานวิจัย Predict ที่แปลว่าทำนายสองงานวิจัยนี้ทำเรื่องเดียวกัน ในคนจำนวนมากใช้เวลาตั้ง 5-8 ปี คือดูความสัมพันธ์ระหว่างเม็ดเลือดขาว กับอัตราตายของคน นะ ซึ่งคือทางการแพทย์เนี่ยจะนับว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยแล้วดูสองอย่างแค่นั้นนะ มันทำให้คุณภาพชีวิต ดีขึ้นเร็วๆลงนั่นคือดีหรือชั่วสองมันทำให้ความยืนยาวของชีวิตสั้นหรือยาวอันนี้คือดีหรือชั่วเพราะฉะนั้นอัตราตายเนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากในทางการแพทย์ อะไรจะดีไม่ดีตัดสินกันที่ทำให้ตายเร็วหรือตายช้านะฮะ มาพูดถึงงานวิจัย Caliber กับงานวิจัย Predict ตามดูคนเป็นเม็ดเลือดขาวคนเม็ดเลือดขาวระดับต่างๆกับการตายช้าตายเร็ว ปรากฏว่าสมมติว่าคนเป็นเม็ดเลือดขาวคนมีเม็ดเลือดขาวในเกณฑ์ปกติ มีอัตราตายประมาณนี้เนี่ยพวกที่เม็ดเลือดขาวสูงกว่าปกตินั้นแน่นอนเลยนะตายมากกว่าชัดเจน พวกที่เม็ดเลือดขาวสูงกว่าปกติเราวงการแพทย์ตีค่าตั้งแต่ 6,500 ถึง 7,500 ขึ้นไปนะฮะแล้วแต่แลบนะฮะ พวกสูงกว่านี้ ตายมากกว่าชัดเจนนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการติดเชื้อนะฮะ ส่วนพวกที่ต่ำนะพวกที่ต่ำกว่าปกตินะฟังให้ดี อัตราตาย ไม่ต่างจากพวกที่ปกติเลย <laughs> พวกเม็ดเลือดขาวต่ำกว่าปกติในงานวิจัย Caliber กับงานวิจัย Predict อัตราตายไม่ต่ำจากคนที่เม็ดเลือดขาวปกติเลย ในงานวิจัย Predict ของนิวซีแลนด์ปีท้ายๆ ไอ้พวกที่เม็ดเลือดขาวต่ำกว่าปกตินะจะรอดชีวิตมากกว่าพวกเม็ดเลือดขาวปกติซะอีก <laughs> มันแปลกดีนะ เพราะฉะนั้นมันเลยมีข้อกังขานะว่าไอ้ค่าปกติข้างล่างเนี่ยมันสงสัยมัน <laughs> จะวางไว้สูงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตนะ ผมไปเป็นเขาเรียกว่า visiting surgeon ศัลยแพทย์ เยี่ยมเยือนที่โรงพยาบาลบริกแฮม ที่บอสตันนะฮะที่สหรัฐ และที่โรงพยาบาลแห่งนั้นนะ ถ้าเป็นผู้หญิงผิวสีเข้ามาผู้ชายก็ตามคนผิวสีอย่างนี้เลย คนผิวสีเข้ามา admit ธรรมดาเราก็ routine ก็ต้องเจาะ CBC ใช่ไหมหมายถึงเจาะดูเม็ดเลือด ถ้านับเม็ดเลือดขาวได้ต่ำระดับ 2,100 2,200 เนี่ยไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องกระตัก อยู่นิ่งๆ แค่เขียนไว้ว่าเป็นเม็ดเลือดขาวต่ำ จากชาติพันธุ์ เขาใช้คำว่าผมจำคำไม่ได้คำวินิจฉัยเนี่ยนะ เป็น ที่เมืองฝรั่งเขาจะนับเม็ดเลือดขาวแยกตัว neutrophil เนี่ยมันเป็นตัวหลัก เขาเรียกว่านิว แน่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคำเกี่ยวกับชาติพันธุ์เนี่ยนะฮะว่า neutropenia ที่สัมพันธ์กับชาติพันธุ์ เขียนไว้แค่นี้พอเป็นที่รู้กัน เม็ดเลือดขาว 2,000 กว่าไม่ยีเจยเพราะว่าเป็นคนผิวสี คนผิวสีเป็นที่รู้กันว่าเม็ดเลือดขาวจะต่ำเป็นธรรมดานะฮะ แล้วก็งานวิจัยที่ตะวันออกกลางผมจำชื่องานวิจัยไม่ได้นะทำทางตะวันออกกลาง เพราะว่าคนตะวันออกกลางที่เป็น ซึ่งคนตะวันออกกลางเนี่ยผิวมีสีหมดนะ <laughs> ผิวมีสีไหมครับผิวไม่ขาว เม็ดเลือดขาวต่ำนี่มีอยู่ประมาณ50ถึง25ถึง50% เยอะนะ25ถึง50% มันก็เลยเป็นประเด็นว่าเราก็เป็นคนผิวมีสีนะคนไทยนะ <laughs> เขาเรียกว่าคนผิวสีนะ มันก็เป็นประเด็นว่าไอ้ค่า 4,000 เนี่ยมันอาจจะสูงไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะให้สบายใจนะคุณ 2,100 ใช่ไหม คุณยึดถือค่า 2,000 แล้วกัน คุณตั้งเองคุณตั้งมาตรฐานของคุณเองถ้ามันไม่ต่ำกว่า 2,000 คุณก็ต้องเดือดร้อนหรอก <laughs> โอเคไหม เพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริงคุณอย่าไปยุ่งกับข้อกฎหมายเลยข้อกฎหมายเขาใช้กับคนส่วนใหญ่แต่ของคุณเนี่ยมันลอดมอกมันลอดมอกหมายความว่ามันหลุดลอดกฎเกณฑ์นะฮะทั้งที่คุณไม่ได้ป่วย อันนี้ก็ใช้ได้กับ ทุกท่านนะฮะที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเม็ดเลือดขาวมันออกแนวต่ำ แล้วตัวเองก็ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะฮะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์ก็เช็คโรคที่เกี่ยวข้องกับเม็ดเลือดขาวต่ำแล้วมันก็ไม่มีนะฮะซึ่งมันเช็คง่ายนะโรคพวกนั้น ท่านก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันโอเคนะฮะ